บาส ลำเพลิน Official ครับ ตอนนี้กำลังผิดกันครับ กำลังผิดกันครับ เอา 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 เอา
พ่อเพิ่นมาถอดเขาแม่ของว่าถอดเขา
อันนี้มึงว่าเองมึงว่าเองแล้ว อันนี้มึงว่าเองแล้ว
ตา
พ่อกันใส่เขาแล้วบ่ได้เขาจักเทื่อ ไปซื้อน้ำมากินได้ไปน้ำเปล่า
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ให้มันเลี้ยงไหม
โอ้ เนาะ
น้ำเปล่าขวดหนึ่ง
หาพันยังบ่ได้อยู่
10 บาท ที่ท่วงให้มื้อแลง
ยังก็ ยังก็
ที่ท่วงให้
โอ้เต๋
มึงบ่ต้องมาเว้า น้ำเปล่าขวดหนึ่งแหม กูบ่ได้เอามากันอยู่ในรถ
ก็เป็นพระเอกเกาหลี
เดี๋ยวยืมซะลงอีก 20 บาท
ปาด
20 บาท
20 บาท เบียร์ยืมเด้อ บ่เกี่ยวกับกูเด้
<laughs>
ปาด ที่ได้ไปเฮ็ดอะไรเด็กเหี่ยของเขามาด้วยนี่
เอ้า
แกะกับบ่แกะ
ไปเอาไปซื้อรถ 20 บาท น้ำเปล่าเด้อ จะกินน้ำเปล่า
เฮ้ย
ดีใจ ดีใจ
บ่ได้ตื่นแต่แม่อีหลง
เออ ดี ดี ดีใจ
3 บาท
ปา พี่น้องครับ อีกไม่เกิน อีกบ่โดนเกินรอพี่น้องครับ จะได้พบและสัมผัสกับความอลังการด้านหน้าเวทีครับผม ความยิ่งใหญ่ ความอลังการ แสงสีเสียงครับ การแสดงครับ จะมีโชว์แบบเซอร์ไพรส์ FC ครับ เนี่ย เบิ่งพี่น้อง ป๊าด งามครับ เวทีโคตรสวยเลยครับ มันงามธรรมดาพี่น้อง งามงาม นี่ครับ บอสโจจัดหนักจัดเต็มครับ นี่ครับพี่น้องครับ บริเวณงานนี่คือกว้างขวางครับพี่น้องครับ กว้างขวางครับ แล้วก็มีเต็นท์ข้างหลังพร้อมรองรับ ก็บ่อยากเว้าถึงว่าเรื่องมัน อันนี้ก็จะเป็นเวทีสำหรับ FC ที่อยากเต้นเนาะพี่น้องเนาะ อยากเอนจอยกับทีมงานเรานะครับ ฟ้อนลำเพลินหวานๆ พี่น้อง แข่งกัน นี่พี่น้อง ว่าตัวต้องโฟกัสไกลมากในการถ่ายรูป คุณน่ะ อุ้ย งามมันอ่อนซ้อนแล้วพี่น้องเนาะ ตาสะออนครับ เอาทั้งหมดเกือบ 100 แล้ว เอาขากันอีกแล้ว เอา เอา เออ คือแล่นขากัน ดูแต่ทาง
มันมาแซงกูว่ากูเฒ่า จับมันเถอะบัดนี้ เดี๋ยวพามาเถอะมา
ไม่ใช่
แก้สินมันออก แกส่งมันออก แกส่งมันออก
เดี๋ยวเดี๋ยว
ว่า ว่า
ส่งไล่มา
ว่าสิแก้ส่งต้อง
ฮะ
มันบ่ได้ใส่ส่งในแก้วเลย
เบิ่ง ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวส่งได้มาได้ใส่บิกินี่เราได้ใส่
เดี๋ยวพาจับได้เดี๋ยวพาจับได้กูจะแก้ส่งให้มัน
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
จับได้
ว่าคลิป
เดี๋ยว
ข้างล่างว่าเป็นตะเบิงดอกช่วงนี่5 โมงแรง6 โมงแรง
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อ หนูมามีมันไม่ได้หามพ่อ
เดี๋ยว
หนูมีแต่หาม
จับ ใส่อาหารมามัน
พ่อเดี๋ยวหามก็ไม่ใช่หรอก
เอา
หามไม่ใช่หามหน่อย
เขาก็เขียน
จับไว้จับไว้จับไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยพี่บ้าเอ้ย
โอ้ยอีผากมึงเอ้ย กูบ่ทันเฮ็ดหยังอยู่เดี๋ยว
ไม่มาเท่ากับ ไม่มา
เดี๋ยว
เดี๋ยวตัว
ว่าเด็ดเตยล่าน้ำมูดอกมือกูจะตายแต่มือนี่ล่ะ เอาใส่ก้อนมาหนัก
เออ มาเด้อ
เอ้ย
มาโกง
หนูโทรลาบอสแล้ว
ฮะ
หนูโทรลาบอสแล้ว
เอาล่าออกละติ
ทายกันมาพอกันลูกอ่ะเอาเร็ว
เอาติบอส
ล่าออกละติ
บอส บอกมาแล้วบอสขอเต้นรถแห่กันเด้อเต้นแล้วสิมาขึ้นห้านบอกเราสิ
เราจะได้บัดนี้
มานะไม่มาขอให้
เราบอกว่าเราออกตาแล้ว เราเรียนรู้พันลาอยู่ รู้พันลา
อ่ะเปรี้ยวทำไมไม่อาบน้ำ
ทุกคนรอมาเมื่อยเมื่อย
ไม่จะมา
ตะมวนเนาะพี่น้องเนาะโอ้
ทับไล่
ล่าสุดครับอาจารย์
เนี่ย
เอ่อ
เงินสากแรกเข้า
เริ่มที่เลย
เจ้าอยู่เวทีนั่นอยู่เวทีนั่น
แล้วครับ
เออ
สาบให้
เอาบอ
เออสามีภรรยาอันเอียงก่อน
อยู่คนละฟังวะ
อันมเหสีกับอันสวามีอยู่คนละฝั่งเลย
ไม่ขอ
สิได้ห้องหากันอยู่โอ้เท้าอยู่เดี๋ยวไปไหนบ้างเวียงอยู่
พอมาเฮ็ดเสียสิอยู่ฟังมันออก
ได้ห้องหากันเนาะพระพิเฮสี
พอพญาก็แม่พญา
นี่พี่น้องครับ บรรยากาศ ตอนนี้ก็เริ่มแล้ว เริ่มแล้วครับผม ตอนนี้เฮาสิขึ้นหันครับ เราจะขึ้นเวทีกัน ตอนนี้ครับผม บรรยากาศ ตอนค่ำตามแรงครับ ตอนค่ำยามแลง ตะเวนตกดินครับ อากาศเย็นๆพี่น้องครับ ช่วงนี้บรรยากาศดี บรรยากาศดีมากครับ นี่ครับพี่น้องครับ สุดยอดระบบเวทีเครื่องเสียง อุบลสายันซาวครับ แล้วก็ ของทีมงานสาวน้อยเองครับ เนี่ย ขออนุญาตเด้อพี่น้อง บางทีก็ กล้องมันอาจจะสั่นแน่อหย่างประมาณนี้นะ โอ้เกินทางพี่ดอก โอ้ นี่พี่น้อง ญาติขึ้นห้าน นี่ครับ ด้านล่างเวที นี่ ขึ้นฮ้านมาแล้วพี่น้อง ตอนนี้เราจะขึ้นไป เฮ้ย ผู้ใดนั่น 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 อาจารย์หวังครับพี่น้องครับ โอ้ ว่าบ่ได้เห็นโดน ล่าสุดอาจารย์หวังมาแล้ว พ่อสวัสดีครับ ปาด ผู้ใดนั่น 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 ผู้ใดนั่น
คือว่าเป็นเสี่ยเป็นหยังแต่เนาะ ว่าสิ
เป็นป๋าแล้วเด้อ ป๋าเด้อ
ป๋าหยังครับ ป๋าหยัง
ป๋าบาส
บ่แม่นป๋าหำเด้
นึกว่าป๋าหยัง
ได้ยินข่าวอยู่ว่าเป็นป๋าเด้อ ซุมื้อคือเฮ็ดยูทูบ ยูทูบคือล่ำ
โอ้ย
ล่ำซ้ำแท้
เฮาก็เฮ็ดครับพ่อ เฮาก็เฮ็ด
นึกว่า แค่นี้เด้อ พ่อว่าสิมาหายืมเงินทางนี้ได้มื้อแลง ยืมเงินก็ไปโดนนะพ่อกะลาเป็นเดือนพุ่นเนาะ ไม่ว่า
ยืมเงินแหน่ ยืมเงิน
เดี๋ยว จกเมือง จกเมืองจักบาทก่อน เอาไหนพ่อ เอามาก่อน เอามาก่อนเนี่ย ผมสิเอาให้ดอก
ขอเลขบัญชีมา โอ้ย เลขบัญชีก็ลืมไปแล้ว จะเป็นจังได๋เลขบัญชีก็ได้ มันบ่ได้โอนเขา มันมีเงินบ่โอนเขาเสียหลาย มันลืมแล้วเลขบัญชี
เออ โอ้ ตั้งกล้อง
คือว่าผู้ไปแล้วดูทั้งช่องยูทูบทั้งเงินเล่นดนตรี โอ้ย เงินยัดใส่กระสอบไว้ใส่เนาะ
อันนี้บ่ทันได้ครับ
ที่
เพราะว่า
บ่ได้ก็สิมีผลได้ ได้
เขาเอิ้นว่าอันบ่ทันได้ครบอันนั้นแหม
เออ
บ่ทันได้ครบ แม่น
กำลัง
กำลังเริ่ม
มาดอก
ค่อยได้ไปละแม่
สาธุ
ไป
ไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆ
ไป
เนี่ย ได้รับพร
ร่ำรวยรวยอยู่นี่ มาอยู่สาวน้อย รวยเบิดทุกคน
รวยรวยเบิดทุกคนนี่
แม่น
แม่นครับ
เอ้า มาฮอดพอดี
โอ้
เดี๋ยวแต่จานเตยไปเนี่ย
ที่ใช่ล่ะ
เตยนั่งข้างหลังอยู่พุ่นดิ
ตั้งของ โอ้ บ่เป็นหยัง เพิ่นบ่ฟ้าวมื้อนี้ เพราะว่ามันเป็นงานเจ้าภาพครับผม
งานเจ้าภาพ
เออ
งานเจ้าภาพบ่ฟ้าวมื้อนี้เล่นแจ้ง
เจ้า ฮะ โอ้ คิดฮอดนิววิไสภาพยนตร์ครับ เพราะว่า
พ้อกัน บอกกันตลอดนี่ว่าถ้าฝนตกยามใด
บ่ค่อยได้ บ่ค่อย
คิดฮอดนิววิชัยตลอด
นิววิชัยภาพยนตร์เนาะ บ่ค่อยได้แสดง
ฝนตกยามใดคิดฮอดแต่นิววิชัยเนาะ บอกกันเนาะ
ฝนตกบ่ค่อยได้หนังนิววิชัย
ว่า งวกไปทางพุ่น โอ้ นิววิชัยไว้กลางจอบ่ ว่าซั่นดอก
ครับ
มาแล้วครับ มาแล้ว
พระเอกเนาะ
ลำเลียงไหนครับ พระเอกเลียงไหน
ถืกเลข ถืกเลข
เย้ เออ โอ้ ใครอยู่บ่ได้ถืกเลขเนาะ อันนี้บ่ถืกหยังดอกนะโม
ถืกเลขสแต็กได้บ่แม่นหยัง เป็นไงคือฮอดหมู่บ่
คือฮอดอยู่ เออ แต่ว่าเรื่องมาที่ถ่ายรายการ ก็เลยมาเล่น
อาการเป็นจังได๋เนี่ย โอเคแล้วบ่
อาการก็ส่ำเก่าล่ะ ทรงตัวก็อยู่
บ่แข็งคือเก่า
เออ อันยังว่าหามาไหนมันตายก็มันตายไปซะ
เออ เฮ็ดบุญบ่ได้บอกมันเด้อ
เออ เดี๋ยวไปจับแล้ว เดี๋ยวก็แจกช่องดอก
เออ แจกช่อง
พ่อหาอยากได้อยู่
โอเคครับพี่น้องครับ ขออนุญาตลงคลิปครับ พบกันคลิปใหม่ครับ
มาแล้ว
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ช่องบ้านลำเพลิน Official ครับ วันนี้สวัสดีครับ
ลงมา ลงมา ลงมา
รถสิบ่เข้า มึงจะมาขึ้นโบกก่อนหมู่